สวัสดีครับผมทุกคน ผมช่องใหม่วิถีชีวิต รักกะเหรี่ยงแล้วก็ช่องเดอช่องสมัย YouTube นะครับผมทุกคน วันนี้นะครับผมมารับใบขับขี่พม่า ผมได้ใบขับขี่พม่าแล้วนะครับ เพราะว่าผมมาสอบไว้เมื่อไม่กี่วันก่อนประมาณอาทิตย์กว่าใช้ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์กว่าเนาะ คือจริงๆแล้วการมาสอบใบขับขี่ ใช้เวลาแค่สองวันเองนะฮะแล้วก็ ขับรถอีก เล็กน้อยนะฮะ การสอบใบขับขี่ที่พม่าก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนะครับผมห้าสิบเหมือนกันฮะห้าสิบข้อเหมือนกัน ห้าสิบข้อเขาจะอธิบายให้เราฟังเนาะ คนที่รู้กฎหมายจราจรเขาจะอธิบายให้เราฟังแล้วให้เราทำตาม ก็ประมาณนั้นเองนะฮะแล้วก็เขียนตามที่เขาบอก ถ้าเราเขียนถูกห้าสิบข้อนะฮะถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะฮะเล็กๆน้อยๆเขาก็ สามารถผ่านไปได้ครับผมขับรถก็คือง่ายๆครับไม่ได้ยากอะไรมากขับวนไปรอบนึงเพราะว่าการขับรถมัน คนที่มาฝึกคนที่มาสอบใบขับขี่มาเยอะเนาะห้าสิบหกสิบเป็นร้อยคนเพราะว่าฉะนั้นเขาก็เลยจำกัด นะฮะให้ขับ แค่รอบๆเดียวเพราะว่าน้ำมันมันแพงช่วงนี้ที่พม่ามันน้ำมันแพงบอกว่าโอ้โหถ้าจะขับทุกคนนี้น้ำมันหมดเยอะเลยเขาบอกก็เลยให้ขับวนไปรอบหนึ่งก็พอนี่คือใบขับขี่พม่านะฮะนี่คือใบขับขี่พม่าที่รัฐกะเหรี่ยงนะที่ผมได้มาวันนี้ใหม่ๆเลยนะวันนี้วันที่ วันที่หกนะฮะเดือนสาม มกราคมกุมภามีนาเดือนมีนานะวันที่สามวันที่หกมีนาผมจะกลับไปเยี่ยมแม่แล้วผมก็เลยแวะมารับด้วยนะฮะที่นี่นะฮะนี่เป็นสถานที่ ทำใบขับขี่เนาะ มีผู้คนมากมายมาทำใบขับขี่เยอะเลยฮะทุกวันเลย ไม่เว้นแต่ละวันนะ ก็ตอนนี้ผมก็มีใบขับขี่แล้วฮะผมมีใบขับขี่แล้วตอนนี้ ภาษีรถของผมก็หมดผมต้องไปต่อภาษีอีกนะฮะต้องไปต่อทะเบียนฮะต้องไปต่อภาษีต้องไปต่อทะเบียน หมด คือถ้าวันนี้ตอบได้ก็คือทุกอย่างมีครบแล้วนะฮะแล้วก็ไปไหนมาไหนก็สบายใจได้นะครับผมไปไหนมาไหนก็สบายใจไม่ต้องกลัวว่าอาจจะถูกจับหรือจะถูกปรับอะไรเพราะคือถ้าเรามีไม่มีใบอนุญาตขับขี่เนี่ยเราจะต้องเสียครั้งละสามหมื่นจับนะครับผมหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าใบ เนี่ย ภาษีไม่ได้ต่อภาษีก็เราอาจจะหมดเป็นแสนก็ได้ปาแสนแสนก็ก็มาจะไปร้อยไทยเนาะจะเป็นร้อยไทยเพราะฉะนั้นเราแม้ว่าจะเป็นแปดร้อยเก้าร้อยหรือว่าสี่ห้าหมื่นจัดเราก็ไม่อยากจะเสียนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ถ้าอยากจะขับรถก็ต้องมาเรียนรู้กฎหมายจราจรนะครับพอพอเราไปขับรถตามบนท้องถนนแล้วเนี่ย เราก็จะให้เกียรติซึ่งกันและกันเราจะรู้หน้าที่ของเราว่าเออเราควรปฏิบัติอย่างไรใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราไม่รู้เลยเนี่ยเราก็เข้าใจไปอีกคนเดียวว่ากูเนี่ยถูกไอ้ขอโทษทีผมเนี่ยแหละถูกแล้วผมทำไม่ผิดผมไม่ผิดผมจะไปผมจะหยุดยังไงก็ได้เอาประมาณนี้นะฮะแต่ถ้ารู้กฎจราจรแล้วเราจะรู้จักอ่า การทะเลาะวิวาทหรือการทำผิดกฎหมายก็จะน้อยลงครับผมจะน้อยลงครับผมโอเควันนี้แบบคลิปสั้นๆนะผมมาแค่มาอวดใบขับขี่ใหม่ของผมแค่นั้นเองครับผมทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ